โอเค ภารกิจของรหัสนี้ก็สำเร็จหมดแล้วนะ นี่เลย เผ่าปลา วี สี่ คือรหัสนี้มันเป็นรหัสเก่าจริงๆนะครับ นี่เลยมันมีประวัติในการเล่นอยู่นะ นี่เลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ยังมีประวัติประวัติอีเวนต์ปาร์ตี้อยู่นะ นี่เลยของปาร์ตี้ผมอยากให้อีเวนต์ปาร์ตี้มันกลับมา ใช่ อยากให้อีเวนต์ปาร์ตี้กลับมา นี่คือรหัสเก่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้โกหกด้วย รหัสเก่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ มีผล โบจิ เวนอม ชาโด เยติ คอนโทรล กาวิตี้ แล้วก็ต่างๆ นานาแหละ ใช่แล้ว แล้วก็มีปืนมังกรด้วย แล้วก็ดาบคู่นะ หมัดก็อดฮิวแมนมีแล้ว แต่ไม่ได้ฟาร์ม mastery ก็มาบอกแค่นี้แหละ ภารกิจรหัสเก่าสำเร็จทุกอย่างแล้ว ทำภารกิจในอดีตนะ โอเคไปแล้ว บอกแค่นี้แหละ ว่าทำภารกิจในอดีตสำเร็จ เฉยๆอะ <laughs>